เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นครึ่งปูนครึ่งไม้แบบนี้เลยนะครับนะ และก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับโอเคขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของที่มันเป็นปูนก่อนนะเราก็วางบล็อกคอร์สไป4บล็อกนะครับ1 2 3 4แล้วก็ต่อยาวมาด้านนี้อีก8บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก3บล็อก1 2 3แล้วตรงนี้ก็เว้นมา1บล็อกแล้วก็วางไปอีก3บล็อกจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วด้านนี้เราก็กั้นห้องแบบนี้ไปนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ จากนั้นนะครับเราก็วางขึ้นมาอีก4บล็อกนะ1 2 3 4นะครับนะด้านหน้าตรงนี้ไม่ต้องไปวางนะครับตรงนี้วางไป1บล็อกจึ๊บแล้วก็วางด้านบนอีก1บล็อกจึ๊บ ก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกด้วยนะจ๊ะเป็นหน้าต่างนั่นเองนะครับ จึ๊บตรงนี้ก็วางขึ้นมาเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บตรงนี้วางขึ้นมา2บล็อกเนาะ เหลือเอาไว้เป็นกระจกห้องน้ำด้วย นะจ๊ะบัดโท จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บแล้วตรงนี้นะครับเราวางขึ้นมา3บล็อกก็พอนะ1 2 3นะครับไม่ต้องไปถึง4บล็อกเหมือนพวกตัวบ้านนะครับนะเพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็นส่วนของหน้าบ้านเป็นระเบียงอะไรอย่างนี้นะครับต่อมาเราก็มาเริ่มทำหลังคากันเลยนะครับเราก็เอาบล็อกคอร์สวางไปตรงนี้ก่อนนะครับนะ ทำในส่วนที่มันเป็นปูนก่อนนะครับนะทำไปทีละครึ่ง อย่างละครึ่งนะครับผมโอ้โหทำไปครึ่งหนึ่งก่อน โอ้โหเอ้ย โอเค วางยาวมาเลยนะครับทีนี้ หลังคาบ้านนะครับผม จึ๊บ จึ๊บแล้วเราก็มาทำในส่วนที่มันเป็นไม้นะครับเราก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปต่อมาด้านนี้อีก5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ต่อมาด้านนี้อีก8บล็อก1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ แล้วก็วางเชื่อมกันตรงนี้จึ๊บตรงนี้เราก็เว้นมาบล็อกหนึ่งแล้วก็วางยาวมาอีก6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนะแล้วก็วางตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งจึ๊บ แล้วจากนั้นนะครับเราก็วางขึ้นมาอีก4บล็อก1 2 3 4นะครับนะตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็วางมาอีก3บล็อกแบบนี้นะครับนะ ก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกเหมือนกันนะครับจึ๊บ โอเค จึ๊บ จึ๊บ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  แล้วก็ตรงนี้จึ๊บจึ๊บตรงนี้ก็วางขึ้นมา3บล็อกนะครับนะตรงนี้ด้วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับต่อมาก็มาทำหลังคานะครับนะ ก็เอาสแลบไม้สนนะครับ วางปิดด้านบนไปแบบนี้ แม่ทำปิดอย่างละครึ่งมาโถเอ้ย จึ๊บ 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 โอเค จึ๊บ แล้วก็หลังคาชั้นล่างนะครับผม จึ๊บแล้วต่อมาเราก็มาปูพื้นนะครับนะก็เอาบล็อกไม้ birch แปรรูปนะครับผมนะ วางปูพื้นไปนะครับด้านในแล้วก็ ด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยนะครับผม แล้วตรงนี้นะครับเราก็เอา slab ไม้สนมาวางอีกอันนึงนะครับนะ ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ แล้วก็เอารั้วไม้ birch นะครับนะมาวางกั้นตรงนี้ ก็เป็น ระเบียงหน้าบ้านนะครับ จึ๊บ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องไปวางบัตโท ตรงนี้เป็นทางขึ้น จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้เราเว้นเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ เว้นตรงกลางเอาไว้นะครับ แล้วก็มาใส่ประตูนะครับจึ๊บแล้วก็ประตู เข้าบ้านนะครับผมประตูหน้าบ้านนะ แล้วก็มาใส่กระจกนะจ๊ะ ตัวเธอบัตโท จึ๊บ แล้วก็ข้างบ้านนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จึ๊บจึ๊บกระจกห้องน้ำนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีกบานหนึ่งจึ๊บจึ๊บตัวบ้านของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาตกแต่งนะเราก็เอาใบไม้นะครับมาวางรอบๆบ้านเลยนะครับนะ จึ๊บจึ๊บ วางไปรอบๆนะครับแต่ว่าด้านหน้าไม่ต้องไปวางนะครับผมด้านหน้าเราจะใส่เป็น ต้นไผ่นะครับมันมีแต่ใบไม้อย่างเดียวมันก็จะไม่สวยนะครับผมมันต้องมีอย่างอื่นด้วย มันถึงจะสวยนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ด้านหน้าตรงนี้ก็ใส่เป็นต้นไผ่ไปเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้านโมเดิร์นครึ่งปูนครึ่งไม้น่ารักน่ารักหลังนี้ของเรานะครับนะนี่เป็นไง สร้างง่ายๆนะครับเนาะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว